หลังจากที่มีการโหวตไปนะคะ แล้วคุณอนุทินเนี่ยได้รับการโหวตแล้ว ทีมข่าว 7HD ไปถามความเห็นของพี่น้องประชาชนซินะบอกว่าพ่อแม่รู้หรือยังจ๊ะ ไทยเราได้นายกคนที่ 32 แล้วนะ หลังจากที่รู้ข่าวกัน หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
อาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าระยะ
ดีใจก็ดีใจอยากเห็นประเทศไทยเกิดความเปลี่ยนแปลงนะบอกก็ดีได้นายกแล้วก็ดี
เวลามันไม่ได้ยาวมาก
แต่จะดีใจกว่านี้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่านายกคนนี้สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของชาวบ้านให้แบบเห็นผลทันที ซึ่งก็เชื่อว่าถ้าคุณอนุทินทำได้จริง ประชาชนที่ทั้งชอบและไม่ชอบ พร้อมเปิดใจสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ มีแม่ค้าคนหนึ่งคุณผู้ชม ให้ความเห็นบอกว่านักการเมืองเนี่ยเปรียบเหมือนสัตว์ที่คอยเปลี่ยนสีไปเรื่อยเพื่อเอาตัวรอด ประชาชนไม่สามารถเชื่อใจใครได้หรอก เพราะมีทั้งคนดีคนไม่ดี แต่คุณอนุทินเนี่ยเป็นคนฉลาด ดิ้นรนเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ มองออกเวลานี้ควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร ดังนั้นก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอนุทินมานั่งเก้าอี้นายกบริหารประเทศ ต้องรีบเค้นผลงานออกมา สร้างความน่าเชื่อถือให้ประชาชนยอมรับค่ะ
คุณอนุทินแต่ว่า
พูดง่ายๆว่าตอนนี้เราตัดสินไม่ได้ว่าใครดีกว่าใครถูกปะมันก็มีดีและเสียแต่ถามว่าอนุทินเขาฉลาดไหมโคตร โคตรฉลาด ฉลาดก็คือว่ามันเหมือนกับว่าเขา ดิ้นไปดิ้นมาเก่งอ่ะเอาง่ายๆว่าเขาดิ้นเก่งอ่ะระยะเวลามันไม่ได้ยาวมากเพราะว่าประเทศไทยเรามันเละเทะหมดแล้วมันเละมันเน่ามันเสียมันพังไปหมดแล้วถ้าแก้ไขได้โอ้โหแบบโคตรฮิปเปอร์ฮีโร่เลยอ่ะ
ถามว่าโอเคไหมก็ลองดูผลงานก่อนแล้วกันว่าตอนนี้คือหนึ่งแล้วก็มีคำเห็นกับข้างบ้านนะเนาะแล้วก็อยากให้เขามาจัดการให้เรียบร้อยว่าเราควรจะทำไงต่อเดินหน้ายังไงต่ออยากให้เขามีแผนที่ชัดเจนกว่านี้ที่ไม่ใช่แบบว่า รัฐบาลเก่าๆแบบก็หัวกันมายอมกันมาจนวันนี้เรื่องมันแดงหมดละ อยากให้ถ้าเป็นไปได้นะเคลียร์ให้จบเราจะได้ทำมาหากินได้
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านกัญชาต้องไปถามหน่อยสิ
อ๋อ เออ
นี่เป็นนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวว่าดีใจที่เห็นคุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีและนอกจากเรื่องการเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องแล้วก็อยากให้เข้ามาแก้ไขกฎหมายจัดระเบียบเรื่องกัญชาเสรีให้เข้าที่เข้าทางกำหนดขอบเขตให้ชัดเจนจะได้ไม่เกิดประเด็นดราม่าและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยครับ
ก็ happy นะคะ เพราะว่าหนูว่าน่าจะช่วยเรื่องเศรษฐกิจได้ดี เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาค่ะ บางคน ประเทศเขาอะค่ะ ไม่ได้ถูกกฎหมาย เขาก็ต้องแอบแอบใช่ไหมพี่ บางทีเขามาเที่ยวเขาต้องการ enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่าอยากให้เขาควบคุมไปเลยค่ะ เป็นพื้นที่สูบสำหรับบุคคลเลย เพราะว่าบางทีเยาวชนบางคนหรือคนแก่บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบกลิ่นหรือไม่ได้ถูกกับกลิ่นหรือบางคนเขาก็ยังมองว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากพี่น้องประชาชนนะคะ แน่นอนว่าปัญหาปากท้องเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนรอการแก้ไข
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ